Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use.
สวัสดีครับพบกับผมอีกครั้งกับช่างบ้านๆใครๆก็ทำได้ คลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการถอดประกอบวาล์วนะครับของเวฟ125นะครับแล้วก็รวมวิธีการ เปลี่ยนซีลก้านวาล์วนะครับนี่นะครับ เราจะถอด ตัววาล์วนะครับแล้วก็เปลี่ยนตัวซีลก้านวาล์วตัวนี้นะครับ อุปกรณ์ก็มี ตัวลูกบล็อกเบอร์12นะครับนี่นะครับ ผมใช้ตัวนี้ตัวเดียวเลยนะครับ แล้วก็ ผ้านะครับม้วนเป็นกลมๆแบบนี้นะ เพื่อจะใส่ในตัวเบ้าฝาสูบตรงนี้นะครับ เพื่อจะให้ มีอะไรยันกับตัววาล์วนะเวลาเรากดเนี่ยวาล์วไม่ลงนะครับ มาดูวิธีการถอดกันเลยนะครับ นี่นะครับ ต้องกดแรงๆนะครับ นี่นะครับออกมาแล้วนะครับ นี่นะครับ สปริงนะครับสปริงวาล์วแล้วก็รีเทนเนอร์แล้วก็เล็บวาล์วนะครับ นี่นะครับก็เก็บไว้ให้ดีเลยนะครับ ทีนี้ผมจะทำแค่ฝั่งไอเสียอันเดียวนะครับเพราะวิธีการถอดมันก็เหมือนกันครับ เดี๋ยวจะพาดูวิธีการใส่เลยนะครับ นี่นะครับ พอเราถอดเสร็จเรียบร้อยเราก็จะมาทำการเปลี่ยนซีลก้านวาล์วนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้แกะวาล์ว AD ไอเสียไว้แล้วนะครับ ผมทำวิธีการถอดแค่ข้างเดียวนะครับเพราะมันถอด AD ไอซีเหมือนกันนะครับ ทีนี้ เราจะมาถอดซีลก้านวาล์วนะครับ เราก็หาครีมนะครับแล้วก็ มาดึงซีลก้านวาล์วของเก่าออกนะครับ นี่นะครับ ออกมาแล้วนะครับแข็งแล้วนะครับ หลังจากที่ว่าเราถอด ทั้ง ADAC แล้วเนี่ยเราก็จะใส่วาล์วเข้าไปนะครับโดยการชโลมน้ำมันสักนิดหนึ่งนะครับเพื่อให้วาล์วไหลลื่นนะเวลาการใส่นะครับ อันนี้ผมใส่วาล์ว ID ก่อนนะครับ อันนี้ผมก็พาไปบดวาล์วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ทำการใส่วาล์วไอเสียตามเข้าไปเลยนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับใส่ชโลมน้ำมันสักนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ตรงบาวาล์วเราก็ แต้มไว้นิดเดียวนะครับ นี่นะครับ หลังจากนี้เนี่ยเราก็จะปั้นผ้าให้มันเป็นกลมๆแบบเหมือนเดิมนะครับตอนที่ว่าเราถอนนะครับให้มันเข้าในตัว เบ้าฝาสูบนะครับ นี่นะครับกลมๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ยัดเข้าไปในเบ้าฝาสูบตรงนี้นะครับ นี่นะครับ หลังจากนี้เราก็จะเอาซีลตัวใหม่นะครับแล้วก็ยัดน้ำมันเข้าให้มันเข้าในตัวซีลนะครับ แล้วก็ทำการเสียบเข้าไปในวาล์วนะครับ แล้วก็กดให้มันเข้าล็อกของมันนะครับมันจะได้ยินกรึบนะครับพอเวลามันเข้านะครับ อันนี้เราใส่ทั้งคู่เลยนะครับ ไอดีไอเสียนะครับ นี่นะครับ จะลงน้ำมันให้เยอะๆหน่อยนะครับเวลาตอนจะใส่ซีลนะครับ นี่นะครับ กดให้สุดนะครับแล้วก็ให้มันเข้าบ่าของตัว ปลอกวาล์วนะครับ หลังจากนี้แล้วเนี่ยเราก็จะมาใส่ ตัว สปริงวาล์วนะครับเข้ากับวาล์วนะครับนี่นะครับ สปริงเนี่ยเราจะให้ฝั่งทีอยู่ด้านล่างนะครับแล้วก็ฝั่งห่างอยู่ข้างบนนะครับ แล้วก็ ใส่เข้าไปนะครับ ทีนี้เราก็จะเอาตัวซอง ของซีลก้านวาล์วให้เป็นประโยชน์นะครับแล้วก็พับมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ทับตรงที่ด้านบนแล้วก็กดกับตัวลูกบล็อกเข้าไปนะครับ อันนี้ต้องใช้กำลังหน่อยนะครับ ถ้าคุณ ไม่มีแรงนี่กดไม่เข้านะครับ นี้เรากดเข้าไปตรงๆมันจะเข้าไปเลยนะ อันนี้ถ้าตัวรองด้านหลังไม่ดีเนี่ยมันก็ วาล์วมันจะตามมานะเวลาเรากดนะครับ อันนี้เราต้อง มัดผ้าให้มันเป็นก้อนๆจริงๆนะครับให้มันเข้าในเบ้าฝาสูบนะครับ หลังจากนี้เราก็กดเข้าไปเลยนะครับ นี่เริ่มจะเข้าแล้วนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่นะครับ เสร็จไปแล้วตัวหนึ่งนะครับ พอหลังจากที่ว่าเราใส่เสร็จเนี่ยเราก็เอา ตัวด้ามของลูกบล็อกเนี่ยเคาะสักนิดหนึ่งนะให้มันเข้าสนิทให้มันเข้าสนิทนะครับ นี่นะครับ ได้แล้วนะครับ ทีนี้เราจะมาใส่เอเชียกันต่อนะครับ วิธีทำก็เหมือนเดิมนะครับยัดผ้าเข้าไปในเบ้าฝาสูบนะครับแล้วก็ตามด้วยสปริงนะครับฝั่งทีอยู่ล่างนะครับแล้วก็ฝั่งห่างอยู่บนนะครับ แล้วเราก็เอาตัวนี้มารองเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กดด้วยลูกบล็อกนะครับ นี่นะครับ นี่นะพอหลังจากที่ว่าเรากดเนี่ย มันก็จะเริ่มเข้าเราก็ช่วยกับมือแบบนี้ได้แล้วนะครับ นี่นะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่นะแล้วก็เคาะเหมือนเดิมนะครับเคาะเบาๆนะครับ เพราะจะให้มันแนบสนิทนะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะวิธีการถอดประกอบวาล์ว AD เอเชียของเวฟ125นะครับ และก็รวมวิธีการเปลี่ยน ตัวซีลก้านวาล์วนะครับ นี่นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆคนไหนเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ